สวัสดีค่ะ วันนี้นุ้งหนิงจะชวนเพื่อนๆมารู้จักกับขนมลานะคะ คนที่ไม่ใช่เป็นสาวใต้เป็นคนใต้อาจจะไม่รู้จัก นี่ค่ะ ขนมลามันจะเป็นแผ่นแบบเนี้ย ใหญ่ๆเลยค่ะ เขาใช้อะไรทำไม่รู้แม่ แป้งอะไรใหญ่ผืนใหญ่มาก
แป้ง ใส่แป้งเขา
เพื่อนดูนะคะ ผืนเบ้อเร่อเลยค่ะ เขาใช้แป้งแล้วก็
น้ำตาลกับแป้ง
ทำน้ำตาลกับแป้งทำเป็นเส้น เทลงมาใน
มันบีมันกันไอ้นั่นเขามัน
อะไรนะแม่
เส้นยานทั้งรูมัน ระบัดมันเนี่ย
คล้ายๆน้ำขนมจีนอะนะแต่เส้นเล็กๆลงในกระทะใช่ไหม
มันเป็นเล็กๆเขาก็ใช้ไปได้มามันก็สั้นไปสั้นมา
วิธีทำก็ไปหาดูกันเองนะคะ แต่อันเนี้ยนุ้งหนิงได้มาจาก ญาติผู้ใหญ่นะคะ อยู่ในเชียงรายเขาซื้อมาให้ เพราะช่วงนี้เป็นงานช่วงงานเดือน10อะค่ะ เขาจะมีขนมพวกนี้เยอะ หนิงก็เลยอยากทาน ทีนี้พอซื้อมา
เขาทำให้เปรตกิน
เขาไว้งานชิงเปรตเขาบอกว่ามันเป็นเส้นเล็กๆเปรตมันจะแบบมี
เปรต จะมารับ เขาเข้าใจว่าเปรตปากเล็ก
เขาความเชื่อว่าเปรตมันปากเล็กเท่ารูเข็มเขาก็เลยทำเนี่ยเส้นเล็กๆให้เปรตได้กิน ทีเนี้ย เราจะเก็บแบบนี้ไว้มันก็นานมันก็จะเหม็นหืนได้ค่ะ หนิงก็เลยจะทำเป็นลากรอบค่ะ ลากรอบก็คือเอาไอ้แผ่นๆนี่แหละไปตากแดดหรือไปอบนะคะ ก็เลยจะมาทำเป็นรูปลักษณะที่มันอบง่ายๆ เช่นม้วนแบบนี้ค่ะ
มวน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 สองมวนนะ
แม่บอกให้ม้วนแบบนี้ แต่หนิงว่ามันไม่สนุกอะนะ เดี๋ยวหาลายอื่นเนี่ยเห็นดอกกุหลาบแถวถาดนี้พอดีค่ะ จะลองทำเป็นดอกกุหลาบเล่นๆดู ก็จะมั่วๆไปนะคะ อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นไหมเนี่ยดอกกุหลาบแม่ แม่ดูดิ <laughs> พอได้ไหม เป็นไร แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใครที่ทำ ขนม ทำกุหลาบเป็นก็
ใส่หมูเรียกไอ้รถเลี้ยวมันเสียไปอยู่คนไหนนี่ ใส่แห้งเดียวนี่ หมูมัน ทิ้งมันเลย มันเป็นแบบนี้
ก็จะพันเป็นรูปไหนก็ได้นะคะ เพื่อจะเข้า เตาอบหรือไปตากแดดให้มันกรอบๆอะค่ะ ทานง่ายๆ
มันเลือกกินไม่ได้เดียว
แม่บอกว่ายังไงก็กินหมดอยู่ดีแหละ มันก็จะอร่อยดีนะคะ มันนี่ ก็จินตนาการว่าเป็นดอกกุหลาบเนาะ แล้วก็พับมัน ประมาณนี้นะ แล้วแต่ตอนสุดท้ายนี่เราจะไป อัดไว้ในยะค่ะยัดไป เพื่อไม่ให้มันหลุด เนี่ยประมาณนี้ก็ได้แล้วเนาะก็เป็นดอกไม้ละ ได้2ดอกแล้ว มาลุ้นกันนะคะทำต่อไป ส่วนเนี้ยเราก็เอาเป็นแผ่นๆมาตัด คิดถึงอดีตมากเลยค่ะ ตอนเด็กๆไปบ้านปู่ย่าเนี่ย โอ้โหแบบ กินเล่นแบบเป็นหนวดเป็นเครา เอามาเล่นน่ะ เดี๋ยว
ได้เสื้อ
ทำยังไงนะแม่ เล่นหลายอย่างเลยนะตอนเด็กๆอ่ะแม่แม่ลองเล่นอะไรได้มั่งเนี่ย
นี่ไงมันทำเสื้อผ้าไหม
อ๋อ แม่บอกไปทำเป็นเสื้อผ้าก็ได้ตัดเล่นอะไรเงี้ยค่ะ เด็กๆอะเนาะ เอามา แต่ชอบกินอะมันหวานหวานมันๆดี เนี่ย ถ้าใครอยากลองก็ไปซื้อนะเห็น ในออนไลน์ก็มีนะ เดี๋ยวนี้มันมีทุกอย่างเลยนะคะ ตัดแบบนี้ไว้ เพื่อนๆมีไอเดียจะทำรูปอื่นก็ตามสบายเลยนะคะ ใครที่เป็นนักประดิษฐ์ประดอยอ่ะ หนิงก็ได้ประมาณนี้แหละ สนุกสนุกไป ดอกนี้ก็สวยน่ารักอีกแล้วค่ะ ฟลุกมาก โอ้ว้าว แม่มาแล่จ้ะ
อุ้ยอะไรมั่ง
ค่ะ แม่มาแล่ก่อนเร็วสวยมานะคะ
กินด้วย
นี่โชว์แม่หน่อยแม่มาแล่เร็ว โอ้โห นี่ไม่น่าเชื่อหนิงจะมั่วมั่วมาก มั่วจนได้ดีเลยไหมสวยงามเลยค่ะ แม่มาดูเร็วมาชมหน่อย สวยไหม สวย แม่บอกสวยงาม
ไปกลุ่มไป
ดอกกุหลาบ ขนมลาดอกกุหลาบเปลืองไฟนะคุณโยม ลองอบหม้อแรกก่อนนะคะ น่าจะอยู่ เราเคยทำครั้งแรกค่ะ ก่อนตอนเด็กก็ทำเนาะแต่เอาไป ตากแดด ไปตากแดด ไฟร้อนมากประมาณ10 นาทีก่อนนะคะ ดูผลงานกันนะคะ ว้าว เดี๋ยวลอง ดูก่อนนะคะว่ามันกรอบหรือยัง มาเทสก่อน ถ้ากรอบมันก็ต้องหักได้ นี่ เสียงดังแล้วแม่ นี่ หักได้แบบนี้แล้ว ปุ๊บ อ๋อมันยังติดข้างในนิดนึงนะแม่ อร่อยแล้วค่ะ มันหนาไปนิดนึงข้างในยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ เดี๋ยวลอง ชิมดอกกุหลาบดูนะคะดอกไม้มันก็กรอบ ให้แม่ชิมดีกว่า แม่ช่วยชิมหน่อยอะ ดอกกุหลาบไหมคะ ให้แม่ช่วยชิมดอกกุหลาบร้อนนะ
มา
อ่ะลองเลยดิ <laughs> เก็บจานก่อน
อะไรอ่ะ
อ่ะวางไว้ก่อน
เนี่ย อืมฮะ
กรอบไหม อร่อยแม่บอกร้อนร้อนไหม
อืม
ติดปาก <laughs> ร้อนไหม
หอมมันรู้ป่ะหอม
แล้วแม่ช่วยเราไหมที่ว่าตอนทำลาแม่เคยทำตอนเด็กๆกันฝันฟื้นนะ เขา กระทะเป็นยังไง
ทางกระทะเยอะๆเป็นเปลือกจัง
<laughs> อ๋อกระทะใหญ่ๆ
น้ำมันนะ ก็มาเอาน้ำมันชุบอะไรมันลำตื้อดำยาวๆก็มาน้ำมันมาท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 า
อ๋อน้ำมันมาทากระทะ
ทาทาทาใหญ่ติด
ให้กระทะร้อนๆเลยใช่ไหม
ถึงกับ อันนี้นมอ่ะ เองที่เขาละลายเลยมัน
ค่ะ
เขาใส่เขาทำกะลามะพร้าวอันนี้
เป็นลูก
เป็นรูๆเล็กๆกันที่ใส่อันนี้แบบที่มา
อ๋อ
ใส่มาเวียนวงกลมรอบกระทะนะเวียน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 
อ๋อแม่บอกเขาเอาแป้งใส่ในกะลาเจาะรูเล็ก
ต่ำกว้างมั่งต่ำกว้างไปตามมาถึงจะเดือดกระทะนะ
ๆอ๋อแล้วก็ใส่ในกระทะ
เนี่ยพลิกปับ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 เป็นแผ่น
อ๋อแล้วก็พับเป็นแผ่นๆใหญ่ๆตะกี้อ๋อค่ะ อร่อยนะแม่นะ โอเคแม่กำลังแม่บอกว่าอร่อยเดี๋ยวน้องหนิงลอง
แม่ ห้องแล้ว
เดี๋ยวลองดอกกุหลาบนะโอ้ย
ห้องแล้ว
ไม่อยากกินเลยมันสวย ใช้ได้เลยอ่ะแม่ทำเป็นดอกกุหลาบดีกว่านะมันกรอบดี เดี๋ยวน้องหนิงขอชิมนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆฟังเสียงนะคะ
ทำไหว้พระ
อืมอืมอืม
ทำไหว้พระ
อืม อืม
แบบนี้ที่มันกว่านี้
อร่อย อร่อยมาก กรอบมาก <laughs> ผ่านเลยอ่ะ สุดขนมลา ดอกกุหลาบของนุ้งหนิงก็สำเร็จนะคะ สวยและอร่อยด้วย คิดเองทำเอง มั่วเอง
จะไหว้พระ ประดิษฐ์
แม่บอกว่าทำไปถวายพระก็ดีนะ
ที่มือประดิษฐ์แบบนู้น
โอเค เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ ใครที่